ครับก่อนที่จะไปติดตามเรื่องขบวนการค้ามนุษย์นะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมที่จังหวัดตรัง
ครับ
คุณยาโกบนะครับจะรายงานบรรยากาศหรือว่าสภาพอากาศที่จังหวัดตรังนะฮะสวัสดีครับคุณยาโกบครับ
ครับผม
ครับคุณยาโกบอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอกันตังครับผม
อ๋ออำเภอกันตังนี่นะฮะตอนนี้ฟ้าฝนตกไหมครับ
ฝน ตกครับผมตกตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานแล้ว
อ๋อเหรอตกหนักไหมฮะคุณยาโกบ
ครับตกหนักตอนนี้สะพานขาด
เหรอ ตรง
คนเจ็บไข้ไม่สบายก็ไปหาหมอไม่ได้เลย
ครับสะพานขาดตรงไหนครับคุณยาโกบครับ
อยู่ที่ตำบลบางสักครับผม
ตำบลอะไรนะฮะ
บางสักครับ
บาง
บางจากนะครับ ตอนนี้ต้องมีตำบลนี้มีหมู่บ้านประมาณสักกี่ครัวเรือนครับคุณยาโกบครับ
ก็มีหลายตำบลครับมันเป็นสะพานถนนใหญ่เลยตัดผ่านไปได้รอบหมดเลยแหละไปออกที่ตรังไปออกภูเก็ตไปออก ไปได้จบเลยครับ
ขับไปได้ทุกที่แต่ว่าตรง หมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมตำบลบางจักนะฮะ
ที่ตำบลบางสักครับสะพานขาด
เนี่ย สะพานขาดแล้วทีนี้จะไปกันยังไงไปได้ไหมครับ
ไปไม่ได้ครับ
แล้วทำยังไงฮะ
ก็ตอนนี้ รถมันติดอยู่เยอะเยอะมาก
ครับต้องการความช่วยเหลือในอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้ติดต่อ แบบว่าตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปพูดกับใคร
ครับ
ครับ
มันทำไม่ได้เลยสะพานมันขาดรถก็ติดเยอะ
ครับ
ครับครับ
คุณยากบครับไอ้สะพานเนี่ยขาดนานหรือยังครับ
2 วันแล้วครับ
2 วันแล้ว
อ๋อ 2 วันแล้วนะฮะ
แล้ว 2 วันที่ผ่านมายังไม่มีเจ้าหน้าที่หรืออำเภอเข้าไปดูแลเลยเหรอฮะ
ยังครับตอนนี้ชาวบ้านกำลังจะออกไป แบบไปประท้วงให้หน่วยงานก็มารีบทำนะครับ
ครับ
เอาจะไปประท้วงที่ไหนแล้วฮะคุณยาโกบตอนนี้ก็เห็นคุณยาโกบเมื่อสักครู่บอกสะพานขาดออกไม่ได้จะไปประท้วงที่ไหนครับ
ก็จะไปที่อำเภอจะไปที่จังหวัดไม่รู้ว่าจะไปทางไหนได้ตอนนี้
ครับครับเดี๋ยวทีมคุณยาโกบอย่าเพิ่งวางสายนะเดี๋ยวทีมงานระหว่างนี้ทีมงานประสานดูไปที่ปภ.จังหวัดตรังด้วยนะครับว่าจะสามารถที่จะช่วยเหลือได้อะไรได้บ้างนะครับ
คุณยากบครับนอกจากสะพานขาดแล้วเนี่ยนะฮะ ไฟเฟยเนี่ยยังติดอยู่ไหมครับ
กวยติดครับกวยติดสะพานมันเมื่อก่อนมันดีอยู่แต่หน่วยงานที่เขาจะมาทำสะพานใหม่เขาจะทำถนนใหม่นั้น มันตัดสะพานออกไปก่อนแล้วมันก็จะให้ทางเบี่ยงให้แล้วก็ทางเบี่ยงเนี่ยมันทนต่อสภาพน้ำฝนตกมาจากข้างเหนือไม่ได้
ครับ
ครับ
มันตั้ง
เป็นสะพานอะไรฮะคุณยาโกะเป็นสะพานปูนสะพานไม้
ตอนแรกมันเป็นสะพานปูนเพราะมันเป็นถนนลาดยาง
ครับ
ตอนนี้เขาเอาสะพานปูนนั้นออกไปแล้วก็ทำสะพานเบี่ยง
สะพานอะไรนะครับ
ทำถนนทางเบี่ยงให้ทีนี้มันน้ำมันลงมาจากข้างเหนือเนี่ยมันลงไปข้างล่างไม่ได้
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ถนนนั้นพังต่อไป
อืมฮึอืมฮึ ครับครับออกห่างจากอำเภอไกลไหมฮะตำบลบางจักเนี่ยครับ
ไม่ไกลครับไม่ไกลอยู่คนละกวางกองกับอำเภอกันตัง
อำเภอกันตังนะฮะประมาณสักกี่กิโลครับคุณยากบ
ประมาณ6 กิโลจากอำเภอกันตัง
หก ครับแต่ว่าจุดที่บอกว่าสะพานขาดนี่ทำให้ชาวบ้านที่ตำบลบางจักเนี่ยออกไปทางไหนไม่ได้เลยเหรอฮะ
ตำบลบางจากครึ่งหนึ่งจะออกไปกันตังได้
ครับ
แล้วก็อีกกวางหนึ่งที่สะพานขาดเนี่ยกวางหนึ่งก็ไปที่ปากเบงไปตรังไปได้ไปแต่มันก็ห้อมไปมากแหละ
อืม
หลายกิโล
อืม ครับครับ
ก็คือว่ายังสัญจรได้แต่ว่าต้องอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมแต่
อ๋อแต่ว่าไกลมาก
มากครับมันไกลมาก
ครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวจะประสานทางปภ.ให้นะครับคุณยากบครับ
เอาละ ครับ
ตอนนี้คนสองตำบลแหละที่ลำบากอยู่มีตำบลนาเกลือกับตำบลเกาะลิบง
เดี๋ยวนะนาเกลือกับเกาะลิบง
ตอนนี้อยากออกไปกันตังนี่ออกไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะนาเกลือกับเกาะลิบงใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวจะประสานปภ.ให้นะฮะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณยากบครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับอันนี้น่าเห็นใจนะคุณยา
ผม
ครับ
กบอยู่ที่อำเภอกันตังจังหวัด
ครับ
ตรังนะครับรายงานบอกว่าตอนนี้สะพานตำบลบางจักฮะขาดเลยนะครับแต่ว่าชาวบ้านชาวช่องแถวนั้น
ครับ ครับ
คือสามารถไปได้แหละแต่ว่าอ้อมหน่อยแต่ถ้าไปตรงสะพานนี้ก็ใกล้หน่อยประมาณสัก6
ต้องอ้อมครับ คือไปไม่ได้
กิโลเมตร
ครับ
โอ้แล้วฟ้าฝนแบบนี้อย่างน้อยๆก็บรรเทาไปก่อน
นะครับ แล้วก็เห็นว่าอย่างที่คุณยากบนะครับพูดไว้เมื่อสักครู่นะบอกว่า
ครับ
นอกจากพื้นที่ของกันตังแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีนาเกลือแล้วก็ลิบงเกาะลิบง
เกาะลิบง
ก็ได้รับผลกระทบจากสะพานขาดในครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ครับ อันนี้เมื่อสักครู่ผมต้องตั้งใจฟัง
ครับ ครับ
ต้องตั้งใจฟังนี่ให้คุณยากบเดี๋ยวพูดช้าๆเลยนะ
ใช่
ปกติจะพูดเร็ว
ครับ
นะอันนี้ก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันนี้เยอะทีเดียวนะฮะตำบลบางจักนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าจะอ้อมหน่อยแต่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าหน่วยงานภาครัฐนะเอารถเข้าไป
ครับ
standby หรือว่าประจำอยู่นั่นเลยเนี่ยในช่วงที่ สะพานตรงบางจักเนี่ยมันขาดเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ครับ
ก็น่าจะบรรเทาความเดือดร้อนไปได้พอฝนฟ้ามันหายไปแล้ว
ครับ อืม
น่าจะประมาณสักวันที่6นะ6 กรกฎาคมเนี่ย
โอ้อีกตั้ง2 วันนะคุณ
2 วันแต่ว่าเอารถไป standby ไง
อืม
นะเดี๋ยวจะประสานให้
อ่า
นะครับที่สำหรับท่านผู้ชมที่ตำบลกันบางจักนะครับอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะเดี๋ยวจะประสานทางกพ.
ครับ ครับ ปภ
ให้เอารถเนี่ยสามารถเข้าไป
อ่า
standby หรือว่าประจำไว้ที่นั่นได้หรือเปล่านะครับเอามาเรื่องของการค้ามนุษย์กันบ้างนะครับ
ครับนะ ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณวัชราตาคำสถานการณ์เรื่องของการค้ามนุษย์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นมากทีเดียว
ครับ
ได้รัฐมนตรีคนใหม่แล้ว
โอ้นะครับ
นะฮะ
ถนัดด้วยงานเป็นงานถนัดของท่านด้วยนะเพราะการช่วยเหลือบรรดาไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่คนพิการเด็ก
ครับ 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 เด็กเยอะ
คนนี้เบอร์หนึ่ง
ครับตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็จะมีการขับเคลื่อนทีเดียวโดยเฉพาะศูนย์ช่วยเหลือสังคมหรือว่า
ครับ
OSCC นะครับซึ่งหน่วยงานนะครับที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะเข้าไปประสานคุณจิรเดชเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม และหลายกระทรวง
ครับ
นะครับโดย ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือเรื่องการรับร้องทุกข์ทุกประการนะครับ
ครับ
จะมีการส่งต่อเนี่ยอย่างเป็นระบบทีเดียวนะครับสามารถติดตามผลได้ทุกขั้นตอนของการให้บริการนะครับ
ครับ
โดยจะมีการเปิดคู่สายฮอตไลน์ 1300 นะ 1300 นะครับ
ครับ ซึ่ง เจ้าสายฮอตไลน์นะครับอย่างที่คุณสุชาติระบุไว้ครับ
ครับ
ก็จะรับเรื่องร้องเรียนนะครับตลอด 24 ชั่วโมงโดยมีจัดเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
เรียกว่าพร้อมเลยนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมครับ119 คู่สายด้วยกัน
ครับ
แบ่งเป็นนะครับต่างจังหวัด104 คู่สาย
ครับ
แล้วก็กรุงเทพมหานครครับอีก15 คู่สายด้วยกันนะครับซึ่งคุณปวีณานะบอกว่าการจัดตั้งนะฮะศูนย์ดำเนินการ OSCC นะครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมจะมีการเริ่มทดลองนะครับเปิดบริการนะครับในสัปดาห์หน้าคุณสุชาติ
อ้าวชัดเจนแล้ว
อย่างเป็นทางการนะ
ครับชัดเจนแล้ว
ฮะที่บริเวณนะฮะชั้นหนึ่งของตึกกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับซึ่งในอนาคตนะฮะคุณปวีณาก็บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาร่วมบูรณาการด้วย
ครับ ครับ